ดีค่ะพบกับ Jum Tummalaa อีกแล้วนะคะ Goedemorgen. Alles goed met jullie? Met mij gaat prima. นี่คือ plilodendron Pedatum นะคะ อันนี้เป็นไม้เลื้อยของพันธุ์ plilodendron นะคะ นี่เพื่อนๆจะสังเกตดูนะคะ เขาจะมีความพิเศษของเขานะคะ ก็คือเขาจะใบของเขานะคะ ดูสิ เขาจะเป็นเส้นๆนะเพื่อนเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ก้านก็จะเป็นคนละสีกับต้นนะคะ สรุปเขาก็มีสามสีนะคะเพื่อนๆ เลิศอยู่นะ อืม เอ็กซ์มาราโฮได้ค่ะ งานนี้ วันนี้อยากจะโชว์อะไรนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่รักต้นไม้นะคะ คนที่มีจิตใจร่มรื่นนะคะ และจะมาโชว์ธรรมชาตินิดหนึ่งพร้อมกันนะคะ นี่เขาออกใบใหม่นะคะ เห็นไหมคะ แต่ก่อนนี้เขาเป็นหลอดนะคะ plilodendron เนี่ยจะเป็นหลอดขึ้นมา จุมๆขึ้นมาเห็นไหมคะ ที่เป็นสีชมพูนั่นนะเขาจะลอกออก เพราะว่าใบเขาดีดออกมาเห็นไหมคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดีดออกมาแล้ววันนี้ออกมาสามหลอดนะคะ ดูสิ เขาก็จะก็ค่อยๆบานออกมานะคะ แล้วใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วใครอยากได้นะคะ อยากได้นะคะของ Jum Tummalaa นะคะ ดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว Jum Tummalaa จะขยายพันธุ์นะคะ ของ plilodendron Pedatum นะคะ มาเผื่อเพื่อนๆนะคะ ค่ะ วันอาทิตย์รู้สึกว่าขากรรไกรก็จะค้างนิดนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็อดไม่ได้ อดในความสวยของนางไม่ได้ค่ะ จะต้องออกมาเมาส์นิดหนึ่งนะ ธรรมชาติมันทำให้เรามีความสุขนะคะ ดูคนอื่นนะ ของขวัญเขาขอหลุยส์วิตตอง กุชชี่ ชาแนล นาฬิกา นั่นนี่นี่นั่น สงสัยอี Jum Tummalaa งานนี้ขอเป็นต้นไม้ งงไหมคะเพื่อนๆ สงสัยแบบคนให้งงมาก อันนี้คือต้นไม้นะคะ ให้ไปเขาก็เจริญเติบโต กับเรานะคะ ใช่ไหมคะ ค่าของทุกสิ่งอย่างมันอยู่กับความสุขที่เราได้รับ มันไม่ได้จำเป็นว่าค่าอันนั้น มันจะมีค่าแพงหรือว่าโลกสวยหรือว่าอะไรต่างๆนานานะคะ Jum Tummalaa ก็ไม่รู้ว่าจะเอาพูดยังไงดีนะคะ มันเป็นความพอใจ มันเป็นความสุขค่ะนะคะ ถ้าเรามีความสุขเองนะคะ เราจะสามารถพูดและอธิบายความสุขนั้นได้ดีนะคะ ฉะนั้น Jum Tummalaa ไม่ขอเมาส์นะคะ อยากให้เพื่อนๆมีความรู้สึก มีความสุขเองแล้วค่อยมาเมาส์นะคะ ตอนนี้ขอสารเนเรื่องนี้นิดหนึ่งนะคะว่านางเลิศมากนะคะ กับธรรมชาติเป็นใบจีกเหมือนนกนะคะ คล้ายๆนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ สังเกตได้ นี่ก็จะลอกออกนะคะ อย่างเลิศสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ